คุณคิดว่านี่คือดอกไม้หรือ สกังดึงมันออกมาจากทราย แล้วแบ่งมันออกเป็นสองส่วนอย่างใจเย็น ที่แท้มันคือแมงป่องที่ปลอมตัวเป็นดอกไม้ แมงป่องทั้งหมดตกใจจนหลบซ่อนตัว กระต่ายตัดสินใจทันทีว่าจะผจญภัยไปกับสกัง สกังแสดงความสามารถในการเอาตัวรอดในป่าต่อไป เขาโยนหินลงไปในทะเลทราย ดอกไม้กินคนที่ซ่อนอยู่ในทรายโผล่ออกมาทันที กระต่ายยิ่งรู้สึกดีใจที่ตัดสินใจให้เขาเข้าร่วม กระต่ายตัวนี้ไม่ใช่กระต่ายธรรมดา ตอนเด็กเขาถูกจอนที่ออกสำรวจพบเจอ เขากลายเป็นกระต่ายที่มีเท้าเหมือนไก่ จอนเห็นเขาครั้งแรกก็หลงรักทันที ตั้งแต่นั้นมาจอนดูแลเขาเหมือนลูกชายแท้ๆ และตั้งชื่อที่น่ารักให้เขาว่า วูดดี้ หลายปีต่อมาจอนสืบทอดบัลลังก์ และวูดดี้ก็โตขึ้นทุกวัน โตขึ้นแล้วเขาก็รู้สึกอายกับขาไก่ของตัวเองมากขึ้น ความฝันของเขาคือการเป็นนักผจญภัยเหมือนพ่อ ต้องการเป็นนักผจญภัยต้องผ่านการสอบที่เข้มงวด แต่ในการสอบครั้งนี้วูดดี้ทำตัวน่าอาย เขาไม่อยากให้ทุกคนเห็นขนบนหัวของเขา เพื่อเอา